잘생겼어
อินเตอร์ดีมากครับเก่งมากเก่งกว่าเต๋าครับ
ฮะอาจารย์ศิลาชมนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเรียกเพื่อนผมมาเป็นแรปเปอร์ที่ดังที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยเพลงเขาก็ดังมากจะเรียกให้มาสอนคอยดูคอยดูตอนนี้ไอ้ ยาวยาว bro ยาวยาว bro หลังจากที่เข้าห้องอัดมานะครับโปรดิวเซอร์อาจารย์ศิลาบอกว่า เต๋าร้องดีแล้วนะแต่ว่า อินเตอร์แรปดีกว่า ผมรู้สึกแบบ เพลง ผมเลยยอมไม่ได้ครับอยู่ในวงการมา9 ปีแล้วผมนี่รู้จักเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยแล้ววันนี้ผมนัดเข้ามาไม่ได้นัดมาทำอะไรนะครับนัดมาสอนผมเลยผมจะเอาคืนอินเตอร์ให้ได้นะฮะในการแรปในครั้งนี้นะครับผมขอต้อนรับนะครับพี่ปอนครับผม พี่ฮอตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้มาแล้วเป็นไง
เฮ้ย what's up
เย้ What's up bro
สวัสดีครับผม what's up
เอ้ ยปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
โอเคโอเคครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับ P-Hot ครับผมนี
ครับผม
่
ก็หุ่นเธอแซ่บแบบสีสีสาฉันก็ต้องรีบจีบเธอก่อน
นี่ครับขอต้อนรับนะครับนี่ครับ P-Hot นะฮะ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อันนี้คือพี่ชายของผมเลยนะฮะแต่ว่าไม่ได้รู้จักในวงการบันเทิงนะรู้จักในการเตะบอล
ครับ อ่า
นี่แต่ว่ามาประจวบเหมาะพอดีเลย
ครับผม
เพราะผมกำลังทำเพลงใหม่พี่
อ๋อ เป็นแนวลูกทุ่ง
แล้ว ไม่ใช่ลูกทุ่ง
อ๋อ
โอ้ยนี่เชิญพี่มาไม่ใช่ลูกทุ่งแน่นอน
เอาไม่ใช่อ๋อ อ๋อ
ฮิปฮอป
ครับผม
แล้วโปรดิวเซอร์อาจารย์ศิลาเนี่ยเขาบอกว่าเต๋ายังแรปไม่ได้อะไรเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งปกติผมไม่ได้ร้องแรปมาก่อนผมร้องป๊อปร็อกอะไรเงี้ยแต่พอมาร้องแรปปุ๊บแล้วผมเพลงนี้ร้องกับอินเตอร์เขาบอกอินเตอร์แรปดีกว่า
อ่าฮะ
ไม่ได้ละก็เลยต้องโทรขอความช่วยเหลือจากพี่ปอนนี่แหละสอนผมแรปหน่อย
ได้ครับ ก็ยินดีนะครับ
นะฮะ
ก็เป็นเริ่ม step แรกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็
ใช่ใช่พี่การเป็นฮิปฮอปอ่ะ
อ่าฮะ
มันต้องทำยังไงบ้างพี่
การเป็นฮิปฮอปก็เราชอบฟังเพลงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วก็มีซึมพวกนี้อยู่แล้วก็ฟังแรปเยอะๆ
ครับ
แล้วก็ฝึกร้องกับมันนะครับ เวลาที่พี่ทำก็คือแบบเริ่มแรกเราก็ฝึกร้องจากเพลงแรปคนอื่นนี่แหละ
อ๋อ
เพื่อการขยับปากอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่
แล้วการแต่งตัวนี่มีส่วนไหมพี่
การแต่งตัวจริงๆมันก็อยู่ที่ใจนะแต่ว่าถ้าเต๋าอยากจะแต่งฮิปฮอป
ครับ ใช่
วันนี้เดี๋ยวลองจัดดูว่ายังไงบ้าง
จับให้หน่อย
เพราะว่าชุดนี้น่าจะเป็นชุดแบบว่าเอารถไปล้างรถอะไรเงี้ย <laughs> นึกออกปะ
<laughs> ครับใช่เอารถเข้าห้างล้างรถใช่
ไปล้างรถพอดี
วันนี้ผมก็เลยเตรียมเสื้อผ้ามาเดี๋ยวให้ P-Hot ช่วยเลือกหน่อย
อ่าฮะ ได้ครับ
นะครับโอเคไหม
โอเคครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปเลือกชุดกันก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อ
ได้ครับ ได้ครับผม
ไป นี่พี่ผมเตรียมชุดไว้แล้วทางค่ายผมเตรียมไว้ให้แล้ว
โอ้โห
เขาบอกว่าเนี่ยเต๋าต้องเปลี่ยนลุคหน่อย
ใช่ไหม
แต่ผมมาเลือกไม่เป็นพี่ผมก็จะแต่งตัวสไตล์เนี้ย
โหจริงๆก็น่าจะเข้ากับเต๋าหลายชุดนะครับเพราะว่าเสื้อนี้นะครับก็โดน10
<laughs> โอเค
ล้อเหยียบมาหลายครั้งแล้วก็เอามาใส่กันนะครับ
อะไรพี่ ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอก็น่าจะเหมาะกับเต๋านะครับเพราะว่า
โอเค ข้างในตัวนี้ได้ไหม
ลองดูก็ได้ครับน่าจะได้นะคือตอนนี้คืออยากจะบอกว่าแฟชั่นมันเป็นอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง
อ่า
อ่า นี่ครับเป็นเกาหลีนะครับผมเกาหลีเหนือนะครับผม
<laughs> โอเค
ฮิปฮอปมันต้องแบบแก๊งแก๊งหน่อย
กางเกงพี่กางเกงตัวไหนดี
กางเกง จริงๆจริงๆอยากให้ถอดนะไม่ต้องใส่
อะไรนะ
ฮิปฮอปอยู่ที่ใจครับแฟชั่นโอเคพี่ว่านะ นี่นะครับ
จริงปะเนี่ยโอเคขอเปลี่ยนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
จริงๆเปลี่ยนเสื้อข้างในไหม
อ่ะพี่มาอ๋อ
สีสันนะครับผมเข้ากับ feel เกาหลี
ที่เกาหลีนะ ผมสู้ P-Hot ได้ยังมันมี action ยังไงพี่เวลาโพสฮิปฮอป
ฮิปฮอปต้องแบบนั่งอย่างนี้นั่งแบบย่อๆย่อๆแบบ feel แฟงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วมือยังไงมือ
จริงๆเขาจะชูของลับกันนะในนี้
อ๋อชูของลับ
ได้
นี่อย่างงี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ออกสื่อไม่ได้โอเค
ใช่
ต้องอย่างงี้
ใช่ เพลงก็เท่ อ่าฮะ
แล้วเวลาเดินพี่เดินไม่เกี่ยวเลย
คือจริตบ้านเรามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นไงแต่ว่าถ้าฮิปฮอปเมืองนอกมันก็แบบ tag กันมี hand sign มีทำท่าทำทางแบบอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยก็แบบขึ้นลงอะไรอย่าง
ยังไงแฮนด์ไซน์ไง อ๋อ
ก็พอดีทักกันเสร็จเพื่อนกินเหล้าหมดไปแก้วแล้วก็ ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อแบบ ของพี่มีไหม
มีท่านี้อยู่มา
ท่า
อ่ะบ้านทรายทองมีชั้นบนแล้วมีชั้นล่าง
นี่มีชั้นล่างเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มาเล่นตั้งแต่เด็กๆอันนี้ก็โอเค
อือฮึ
ผมก็รู้สึกว่าผมจะเป็นฮิปฮอปมากขึ้นแล้วนะฮะ
ใช่
เฮ้ยการแต่งตัวมันก็มีส่วนนะ
จริงๆมันก็มีส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าเราแรปเราชอบเขียนเพลงเราแบบอะไรเงี้ยมีความสุขกับมันแล้วก็แต่งไงก็ได้แต่ว่าดีเหมือนกันถ้าแต่งตัวนิดนึงอะไรเงี้ย
ถ้าชอบ
ใช่ใช่ถ้าชอบ
แต่จริงๆฮิปฮอปก็แต่งสไตล์ไหนก็ได้
ใช่
โอเคครับมาโอเคงั้นเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนฮะ ยาวยาวบรา ยาวยาวบราโอเคพี่
ครับผม
ผมเริ่มอินกับฮิปฮอปแล้วผมอยากจะถามเคล็ดลับหน่อย
ครับผม
แรปเปอร์ทุกคนในประเทศไทยจะต้องแรปได้เนี่ย
อืม
มันต้องมีเพลงแบบเพลงตัวแม่เพลงแบบต้นฉบับแล้วมายุคนี้เนี่ยเพลงไหนที่แบบถ้าคุณร้องเพลงนี้ได้แล้วคุณจะแรปได้เลยอ่ะ
ก็จะเป็นของพวกสาย flip สาย flow มากกว่าก็คือการสัมผัสคำสัมผัสนอกสัมผัสในอะไรอย่างเงี้ยแรปก็เหมือนการใช้กลอนนะครับ
ครับ
ให้เข้ากับจังหวะแต่เราพยายามอย่าให้เป็นกลอน
แต่ว่าสัมผัสเหมือนกลอนแหละ
ใช่ก็คือเนี่ยเราก็ร้องแรปจากเพลงคนอื่นก่อนเพื่อแบบฝึกดูสไตล์เขาดูสัมผัสเขาแล้วเอามา adapt เข้ากับตัวเอง
ถ้าผมแบบ flow กับเพลงนี้เนี่ยผมสามารถแรปเพลงอื่นได้เลยใช่ไหมเอ้
อ่า
ยพี่ลองแรปท่อนสัก verse นึงได้ไหม
โอเค เมื่อไรกันนะที่รัฐบาลแบบเสรีกัญชาก็กูจะเดินจากใบมะละกอให้เหมือนทรงพระป่าแค่ที่ทรงที่เหมือนกันอยู่จะไม้กาเห็นคนโน้นคนนี้งามสง่ามันเคี้ยวพระตาประมาณนั้น
เฮ้ยโอ้โหแต่ว่ายากนะสมจาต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 า โอ้โหยากเอายากจริงแต่ไม่อินเตอร์ทำได้ผมทำไม่ได้เนี่ย
แต่เชื่อว่าน่าทำได้ครับว่า
นะมันก็ถ้าฝึกทุกวันมันต้องฝึก
ใช่ใช่ก็ฟังเพลง
ต้องฟังเพลงด้วยซึมซับเยอะๆฮะ
ฟังเพลงใช่ฟังเพลงส่วนหนึ่งที่แบบช่วยเราแบบมีไอเดียใหม่ๆแล้วก็มีแรปใหม่ๆนะฮะมา
อ๋อ เดี๋ยวผมให้ฟังเพลงผม อันนี้รับรองได้
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ตรงใจ
อือฮึเป็นแนวไหน
เป็นแนวฮิปฮอปนี่แหละครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าแรปอาจจะไม่ได้แรปเร็วขนาดนั้นเพราะผมร้องกับน้องอินเตอร์เนื้อหาเกี่ยวกับ
อ่าฮะ
ความรักที่แบบว่าเอ้ยเราชอบเธอนะแต่ว่า มันยังเร็วเกินไปเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปก่อนดีกว่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังก่อนนะฮะเดี๋ยวผมร้องให้ฟังนะแล้วเดี๋ยว
อ๋อ อืมอืมอืม
ให้พี่แก
โอเคเปิด
นะ
beat ดังอีกนิดไหมหรือว่า
ได้เดี๋ยวท่อนแรปนะฮะท่อนแรปมานะฮะ
อ่า
จะหากว่าเธอไม่ใจร้ายสัญญาว่าจะไม่ไปไหนเธอจะรักก็โอเคฉันคิดว่ามันคง alright จะไม่ไปไหนคอยดูแลไม่ห่างหายฉันคิดว่ามันคงดี alright ประมาณนี้ฮะ
อืม
ประมาณนี้
ดี ดี
เหนื่อย
ดีดีดี
ดีเหรอดีเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ดีดีใช่ก็มันเป็น feel rap melody ซึ่ง beat feel นี้จะเป็น feel happy tap
อาจจะต้องแก้ตรงไหนไหมฮะ
จริงๆได้นะพี่ว่าโอเคไม่ได้แบบไม่ต้องแก้อะไรเพราะว่าเราด้วยตัวเราเข้าใจอยู่แล้วเวลาเรา
เออทำไมโปรดิวเซอร์บอกว่าผมยังร้องไม่ได้แกล้งผมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อาจจะเพราะว่ายังซ้อมไม่เยอะอะไรเงี้ยบอกเทคนิคได้ไหมครับเทคนิคในการร้อง
อ่าฮะ ก็ในความคิดพี่นะถ้าเป็นพี่ก็แบบจะหากว่าเธอไม่ใจร้ายสัญญามันเธอไม่ไปไหนถ้าจะเธอมันโอเคสัญญามันไม่อะไรมันก็ได้เป็นคีย์ขึ้นไปมันจะดูแตกต่างกันไปมันจะดูแบบลูกเล่นเยอะกว่าใช่มันจะทำให้เพลงดูแบบสวยขึ้นไม่น่าเบื่อใช่ใช่
เปลี่ยนเมโลดี้เหรอ จะหากว่าเธอไม่ใจร้ายสัญญาว่าจะไม่ไปไหนเธอจะรักก็โอเคฉันคิดว่ามันก็ alright
อ่าอ่าใช่ใช่อย่างนี้มันจะดูมีอารมณ์กว่าเพลงมันไม่มี
ประมาณนี้
dynamic มันก็จะแบบเฉยๆมันก็ถ้าเราเปิด beat เปล่าได้ไหมมีป่ะ
ได้ พี่หากว่าเธอไม่ใจร้ายสัญญาว่าจะไม่ไปไหนเธอจะรักก็โอเคฉันคิดว่ามันก็
โอเค
alright จะไม่ไปไหนคอยดูแลไม่ห่างหายฉันคิดว่ามันคงดี
อ่า ดีดีดี
alright
alright alright
อยากจะมีเธอในใจ
อ่าพอเห็นภาพไหมเห็นภาพนะ
เดี๋ยวแค่ไป โดนตรง
ว่าฉันจะชงจะเทจะเจอมาเทจะไม่มีล็อกจนเธอไม่กล้า แต่จะจริงแต่
ไม่
จะเป็นแบบนั้นมันก็ไม่โอเคหรือไม่โอเค อ่า อย่างนั้น พอเห็นภาพเลยใช่ไหม
พอเห็นภาพไหมโอเค ว้าว
feel พี่ก็ปาตามไปด้วย
เป็นไงพี่เป็นไงเพลงนี้พอได้ไหม
ได้ครับก็
นะ
ดีดีดี
เดี๋ยวผมอัดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะรีบส่งมาให้พี่ปอนเลย
ได้ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากเช่นกันครับผม
ที่มาสอนผมนะฮะก็ ฝากติดตามนะครับผลงานของพี่ปอน
อ่าฮะ
P-Hot ด้วยนะฮะ
วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติด้วยนะครับที่มากับเต๋านะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับรำวงในดงชบาครับผมตอนนี้ก็
ครับ ครับ ครับ
หาได้ใน YouTube แล้วครับผม search ได้เลยครับ
ฝากแฟนคลับของพี่ P-Hot นะฮะมา subscribe ของผมด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆครับที่มาสอนผมนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ยาวยาวได้ไงนะ
บ้านสายทอง
ทองเป็นทัน
มีชั้นบนแล้วมีชั้นล่าง
จะลา
มีชั้นล่างแล้วมีชั้นบนมีหน้ามี
ล่าง มีหลัง
หลัง มีพร้อมพร้อมกัน
พร้อมกัน
เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้